ทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับช่อง
ค่ะ
oei channel นะครับวันนี้เนี่ย ผมนะครับก็จะมีภารกิจนะครับก็คือผมนะครับก็จะเขียนเลขหนึ่งถึงเจ็ดสิบส่วนน้องเอ๋ยก็
นี่จะเล่นรูบิกนะคะ ดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน
นั่นแหละฮะ
นะเดี๋ยวเราจะให้กรรมการทำมั่วนะคะ
โอเคครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่าใครชนะนะครับ แล้วคนชนะก็เหมือนเดิม เอาเงินไปอีกแล้ว ช่องนี้บอกเลยแจกแต่เงินครับทุกคน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเลยครับ นี่ผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ สามสองหนึ่งเริ่ม
สองหนึ่งเริ่ม
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ สามสี่ สามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
Five minutes later.
หกเก้าเจ็ดสิบ
เวลาไม่
ลืมกดหยุดเอาพอกันนะครับ
ห้าห้าสิบสี่จุดสี่หกวิ
อันนี้เมื่อกี้ลืมกดหยุด
ใครเสร็จก่อนคะ
นี่ ห้าสิบหกจุดแปดสามนะครับ เป็น
ห้าสิบสี่จุดสี่ใครเสร็จก่อนนะกรรมการ
ครับ ตานี้นะครับ น้องเอ๋ยก็เป็นผู้ชนะ นี่ทุกคนผมมีให้ดู ดูลายมือสิ นี่เป็นไงลายมือ
เอ้ย
อย่างเฟี้ยวอะครับ เตรียมตัว สามสองหนึ่งเริ่ม สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เอ้ยเร็ว
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้า
เสร็จแล้ว
ห้าหก จบไม่ทันแพ้
<laughs> เสร็จแล้ว
โอเค
นี่ค่ะ สามสิบเก้าจุดสามหนึ่งวินาที
จริงตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเขียนเลขห้าโอหกเองนะครับ
อ่าแล้ว
เวลาสี่สิบเอ็ดวิอ่ะ ดูลายมือ นี่
<laughs> ขอดูหน่อยโอ้ย
อย่างเละ โอเคนะทุกคนผู้ชนะนะครับ <laughs> อีกแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็แพ้ นะครับผู้ชนะก็คือน้องเอ๋ยนะครับผม
เย้
โอเคก็เอาไปเลยนะครับห้าร้อยบาทโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบา
บ๊ายบายจ้า
ย